ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป จะเป็นการตีก้นแต่ตอนนี้เราทำไอ้นี้ให้ดูก่อน มีคนถามจังเลย ถามจัง วัดให้ดู วัดวัดวัด ดูนี่
มาเอานี่
ยี่สิบสามเป๊ะเป๊ะ เอวยี่สิบสามฮะ วัดสะโพกไหม
โหลงตรงนี้ลงมาอีก
อ่ะลง สามห้า วัดอย่างอื่นด้วยไหม
พอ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 
พอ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  มา ห้าที เขาบอกให้แรงแรง ขอขอบคุณบอสด้วยนะคะโหดสายโหดอ่ะ หันก้นมา
เดี๋ยวก็ ไอ้นี่จะล้มไอ้นี่จะล้มเดี๋ยว
ดูท่าด้วย ดูท่า ยังโหดอ่ะ
นะ หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สามเด้งดีฮะสี่
ขอบคุณบอสด้วยนะคะขอบ